สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับสำหรับ Wave 110i นะครับตัวสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวดปี 2023 นะฮะตัวนี้นานๆจะมาทีนะครับสำหรับ Wave 110 ตัวสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวดดิสหน้าปี 2023 นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจถ้าพร้อมแล้ว ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็นานๆมาทีนะครับสำหรับ Wave 110นะฮะตัวสตาร์ทเท้านะฮะตัวนี้จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะวันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นสตาร์ทเท้านะฮะจะไม่มีสตาร์ทมือนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวดิสหน้านะฮะลายใหม่ล่าสุดปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นสีแดงดำนะฮะเนี่ยมีแต่สตาร์ทขาอย่างเดียวนะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับตัวนี้รถผลิตวันที่ 8 พฤษภานะฮะ 2566 นะครับทุกวันนี้ AP Honda นะครับเขาก็จะแจ้งนะครับวันเดือนปีผลิตนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะได้รู้นะครับ เราก็จะได้สบายใจนะครับว่ารถของเราซื้อวันที่เท่าไหร่นะครับ ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันซื้อเรารู้นะครับ แต่ว่าวันผลิตนี่เราไม่รู้นะฮะแต่ว่าทุกวันนี้นะฮะเขาก็จะแจ้งมานะครับนี่ฮะตัวนี้นานๆมาทีนะครับ แล้วก็ลูกค้านี่ฮะลูกค้านั่งรอทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอปล่อยรถนะครับ วันนี้ก็เลยขอรีวิว แล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยได้นะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับ Wave 110 ตัวสตาร์ทเท้านะฮะล้อซี่ลวดปี 2023 ลายใหม่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 42,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะครับ 42,500 พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับนี่ฮะตัวนี้คือลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะสำหรับตัวสตาร์ทเท้ากับตัวสตาร์ทมือนี่ลายตัวเดียวกันเลยนะครับแตกต่างกันแค่ตัวสตาร์ทมือก็จะมีตัวสตาร์ทมือให้นะครับ แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าตัวนี้นะฮะอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 42,500 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะคันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ตะกร้าแท้นี่ 206 บาทนะครับ ส่วนกันลาย 142 บาทนะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้านะฮะนี่ฮะปั๊มดิสเป็นปั๊มดิสสีทองนะครับกระบอกโช้คสีเทานะฮะตัวนี้เป็นรุ่นล้อซี่ลวดนะฮะยางหน้านี่70/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ สวยงามเลยนะครับนี่ฮะสีข้างหน้านี้จะเป็นโทนแดงนะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นสีดำนะฮะจะเป็นลายใหม่สติกเกอร์ใหม่ล่าสุดนะฮะมีทั้งหมดอยู่3สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีอะไรนะฮะก็จะมีสีแดงดำดำแดงแล้วก็สีน้ำเงินดำนะฮะปี 2023 นี่จะตัดสีเทาออกนะฮะจะไม่มีสีเทานะครับ นี่ฮะลายใหม่สีใหม่สวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่แล้วก็เนื้อสีตัวใหม่นะครับนี่สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆเน้นแบบ รถประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ 42,500 นะครับแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะก็เติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 76 กิโลนะก็ถือว่า ประหยัดมากนะครับนี่ฮะ เนื้อสีของเขาสวยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยไปสอบถามนะฮะหรือว่าเคยไปซื้อนะฮะรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้านนะฮะ Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 42,500 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย 42,500 นี่พร้อมทุกอย่างนะครับ ในส่วนของประกันรถหายนะครับก็ปีละ950 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะในส่วนของเงินดาวนะฮะตอนนี้ก็จ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะฮะส่งงวดก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับยาวสุด48 งวดนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะจะส่ง12 งวด24 งวด36 งวดก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของถังน้ำมันนะครับตัวนี้ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะเป็นตัวใหม่ลายใหม่ก็จะเป็นตัว R นะครับนี่ฮะจุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะ ส่วน U-Box นะฮะก็สามารถใส่ของได้นิดหน่อยนะครับใส่ของได้ไม่เยอะนะครับนี่ฮะของแถมติดรถนะฮะก็จะเป็นไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะฮะรุ่นนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนะฮะเพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับที่ Honda เขากำหนดไว้นะฮะก็คือครั้งแรก 1,000 นะฮะต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะฮะ สำหรับใครถูกใจนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าใครเคยไปสอบถามนะอยู่ที่ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ